สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับการวิเคราะห์ถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเวเนซุเอลาอิหร่านรวมถึงกรีนแลนด์นั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องของการชิงพื้นที่พาดหัวข่าว ในปีนี้ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีน ยังคงเป็นความท้าทายหลักของ ยุทธศาสตร์การบริหารประเทศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับและมันอาจจะเป็นจุดแตกหักสำคัญของสถานการณ์โลกด้วยซ้ำเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศสถานการณ์ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจระดับโลกนะครับรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้น เขารายงานนะครับว่าการต่อสายตรงหารือระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้าน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนถือเป็นจุดเริ่มต้นของปีแห่งการทูตที่เข้มข้นระหว่างผู้นำทั้งสองซึ่งรวมถึงความเป็นไปได้ในการพบปะกันที่กรุงปักกิ่งหรือว่าที่วอชิงตันหรือว่าสถานที่อื่นๆในช่วงหลายเดือนข้างหน้าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะสามารถรักษาบทสนทนาไว้ได้โดยไม่ทำให้สถานการณ์แข่งขันของสหรัฐนั้นสั่นคลอนหรือไม่ ถ้าย้อนกลับไปในปี 2025 ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นเริ่มต้นด้วยการเผชิญหน้าและลงเอยด้วยการหยุดยิงทรัมป์เปิดฉากด้วยมาตรการภาษีวันแห่งการปลดปล่อยขณะที่จีนนั้นตอบโต้ด้วยการจัดเก็บภาษีและมาตรการควบคุมการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธการต่อสู้การค้าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นพักๆจบลงด้วยการพักรบในเดือนตุลาคมเมื่อผู้นำพบกันที่เกาหลีใต้แต่ก่อนหน้านั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เริ่มผ่อนคลายมาตรการการควบคุมส่งออกเซมิคอนดักเตอร์จนทำให้โลกมองว่าสหรัฐนั้นเป็นฝ่ายกระพริบตาเสียก่อนนะครับ ในเชิงทฤษฎียุทธศาสตร์ของสหรัฐในปี 2026 นี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างมาตรการแข็งและอ่อนเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลอ้างว่าทรัมป์จะใช้การทูตส่วนตัวเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงเพื่อซื้อเวลาในการสร้างความแข็งแกร่งให้ห่วงโซ่อุปทานแร่แรร์เอิร์ธการแยกตัวระหว่างสหรัฐกับจีนอาจเกิดขึ้นแต่ควรเป็นไปตามเงื่อนไขและกรอบเวลาที่สหรัฐอเมริกานั้นเป็นผู้กำหนด สหรัฐจะลดระดับวาทกรรมที่รุนแรงต่อไต้หวันและจุดร้อนอื่นๆในแปซิฟิกขณะเดียวกันนั้นก็เร่งรัดให้พันธมิตรเพิ่มงบประมาณด้านการทหาร อนุมัติการขายอาวุธให้กับไต้หวันและเป็นประวัติการณ์และเสริมสร้างสถานะของสหรัฐให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่สหรัฐอ้างว่าการขายเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงสามารถเพิ่มอำนาจต่อรองให้สหรัฐได้ โดยการทำให้จีนยังคงต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของสหรัฐ และช่วยลดความเสี่ยงในการบีบคั้นทางเทคโนโลยี จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเผชิญหน้าทางทหารก่อนเวลาอันสมควร คนในรัฐบาล ของสหรัฐนั้นตกอยู่ในอันตรายจากการซ้ำรอยความผิดพลาดในปี 1941 เมื่อครั้งที่พยายามบีบคั้นญี่ปุ่นทางเศรษฐกิจด้วยการคว่ำบาตรน้ำมันก่อนที่กองเรือสหรัฐจะพร้อมรบ ยุทธศาสตร์ที่มีตรรกะในตัวมันเองสหรัฐนั้นใช้เวลาเน้นย้ำเรื่องจุดยืนต่อไต้หวันและสิทธิมนุษยชนมากเกินไปมานานขณะที่สหรัฐและพันธมิตรละเลยการลงทุนทางทหารที่จำเป็น หากสหรัฐเข้าสู่ช่วงเวลาที่อ่อนแอเมื่อเทียบกับจีนเนื่องจากการควบคุมการส่งออกและสะสมอาวุธของจีนการพูดจานุ่มนวล แค่ถือไม้กระบองอันใหญ่ ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ประการแรกความไม่สอดคล้องกันในทางปฏิบัติแม้แนวทางของทรัมป์จะดูเหนียวแน่นในเชิงทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติกลับมีความย้อนแย้งหากสหรัฐนั้นกำลังเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งการขายชิป NVIDIA H200 ขั้นสูงให้จีนซึ่งกองทัพจีนอาจนำไปใช้รบกับกองทัพสหรัฐถือเป็นเรื่องบ้าคลั่งหากชิปเหล่านี้ช่วยจีนเร่งการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI มันจะทำลายความได้เปรียบแบบอสมมาตรของสหรัฐยุทธศาสตร์แข็งอ่อนนี้อาจจะสะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างฝ่ายต่างๆในคณะทำงานของทรัมป์ขณะที่ประธานาธิบดีเน้นการทำธุรกรรมโดยมุ่งที่ไปการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อผลประโยชน์ในระยะสั้น ประการที่ 2 ภัยอันตรายที่สะสมมานานอาจจะไม่หายไปโดยเร็วข้อตกลงแร่วิกฤตของทรัมป์เป็นเรื่องที่มีความหวังแต่อาจต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะลดการพึ่งพาจีนได้อย่างมีนัยสำคัญแต่ในตอนนั้นการพึ่งพาที่บั่นทอนกำลังอื่นๆอาจจะยังคงอยู่เช่นวัตถุดิบทางยาจากจีน จีนเองจะไม่ใช่แค่นั่งดูขณะที่สหรัฐเสริมความแข็งแกร่งแต่อาจจะขู่ปิดกั้นการส่งออกแร่แรเอิร์ธอีกครั้งหากทรัมป์ไม่ลดมาตรการควบคุมการส่งออกหรือว่าชะลอการขายอาวุธให้กับไต้หวัน ประการที่ 3 ครับความเสี่ยงที่จะทอดทิ้งพันธมิตรคณะทำงานควรได้รับเครดิตจากการกระตุ้นความทะเยอทะยานทางทหารใน ไต้หวันนะครับรวมถึงในญี่ปุ่นและก็ในเกาหลีใต้แต่การที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐมุ่งเน้นไปที่สถานการณ์ดีเดย์หรือว่าการบุกไต้หวันแบบเต็มรูปแบบ การให้ผู้นำไต้หวันกังวลว่าบีบคั้นในชีวิตประจำวันจะค่อยๆกัดเซาะอธิปไตยและเจตจำนงในการต่อต้านทีมของทรัมป์ให้การสนับสนุน สาธารณะเพียงเล็กน้อยต่อพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นอย่างซานาเอะทาคาอิจิที่ยอมเผชิญความโกรธแค้นของจีนด้วยการยืนยันเจตนาของญี่ปุ่นที่จะต่อต้านการรุกรานไต้หวัน ประการสุดท้ายครับวิกฤตการณ์โลกอื่นๆอาจจะบั่นทอนสถานะของสหรัฐการจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลาถือเป็นการโจมตีอิทธิพลของจีนในลาตินอเมริกาและการขยี้อิหร่านอีกครั้งอาจบั่นทอนพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของจีนในตะวันออกกลาง แต่อย่างไรก็ตามครับคำขู่ของทรัมป์ที่จะเข้ายึดครองกรีนแลนด์จากเดนมาร์กได้สร้างรอยร้าวที่ไร้จุดหมายในพันธมิตรข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นก็คือในส่วนของสมาชิกนาโต้นั่นเองนะครับแล้วก็ยิ่ง ทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐมุ่งเน้นไปที่รัฐบาล ในส่วนของทางด้านเดนมาร์กก็เป็นการสร้างรอยร้าวให้ไร้จุดหมายในพันธมิตรข้ามมหาสมุทรแห่งนี้ และยิ่ง การดำเนินการแบบนี้มากเท่าไหร่นะครับ ทรัพยากรสำหรับรับมือคู่แข่งมหาอำนาจก็จะยิ่งลดลง เช่นกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่กำลังคุกคามอิหร่านนั้น อาจจะถูกดึงออกมาจากทะเลจีนใต้ เพื่อที่จะมาอยู่ในทะเลอาหรับ นโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นยากต่อการวิเคราะห์ เพราะการแสดงออกต่อสาธารณะบางครั้งอาจบดบังเจตนาที่เฉียบคม ในสมัยแรกทรัมป์เป็นผู้ริเริ่มการเปลี่ยนแปลงสู่การแข่งขันกับจีน ปีนี้จะเป็นปีที่เผยให้เห็นว่าเขามียุทธศาสตร์เพื่อชนะการแข่งขันนั้นหรือไม่ ในวันที่สถานการณ์ทวีความยากลำบากมากยิ่งขึ้น ตามการรายงานของฮาวเบรนท์นักวิชาการอาวุโสจาก American Enterprise Institute และผู้เขียนหนังสือ The Eurasian Century รวมถึงที่ปรึกษาอาวุโสของ Macro Advisory Partner นะครับก็มองว่าเวลานี้เนี่ยครับ มันมี4จุดบอดที่สำคัญระหว่างทางด้านทรัมป์ที่มีต่อจีนนั่นเองนะครับซึ่งก็นำเสนอผ่านสำนักข่าวบลูมเบิร์กผมก็ขออนุญาตหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันสำหรับสถานการณ์โลกการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งข่าวสารทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจก็เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับกด Subscribe แล้วอย่าลืมนะครับท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนของช่อง THaUpdate ได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้น จะสนับสนุนนะครับผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและในทุกๆข่าวนะครับ